เด้อที่ทุกคนกดน้ำยังกด
อืม
เลย
บ่าวจอยนี่ตลกอย่างนี้เนาะ
โดยโอ้เราตลกเลย
ไอ้บุญกึ่งกันวางยาไว้อีก เทน้ำไว้ให้นั่ง <laughs> บุญเพ็งนั่งดีๆเด้ออีนาง
นั่งในนี่
เจ้าอย่าให้หนูโผล่มาเด้อเฮ้ย
จะมีรับสด
ลาบสดเนี่ยใช้ลาบหวานได้สดเว้ย
อืมแต่มันเนี่ยอาบผักอะไรนี่ดึงไปเลยกับอะไรเนี่ยเอาตูดอันเดียว
ดูดมัน
เดี๋ยวพี่น้อง
เพราะว่าไปสั่ง
มันไกลเริ่มอืม
ตูด
เนาะ
อ่ายับก็มาอีก มาสิถึงอันนี้บ่
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
อืม
อืม
ว่าต้นบอกว่าสิกินปบกินแหลนแท้
บ่
ข้าวมันก็เป็นแบบนี้เนาะ
ยับก็มาเนี่ยบ่
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ
กินเลย
บ่ว่า FC พังลาวพังไทยและก็ต่างประเทศมาเบิ่งกินข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาได้กินห้องกินข้าวเนาะเนาะกินข้าวกับแกงเป็ด
เอาลงมือ
เอ้ยแกงป่าพี่น้องเนาะ
เด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
มื้อนี้ก็ได้ขอโทษขออภัยนะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
อื
อย่ามาพี่
ม
อย่ามาเออเออ
โอ้ยตาสงสารนางลอยได้อบาดสงสารน้องลอยข่อยเด้บาดนี่เฮ็ดแนวใดเนาะ
มา
มามากินข้าวบ่จอยมามา
ฮะ
เลยเลยเลย
มาเด้อมาเด้อกินข้าวมันมูลผุดๆเด้อ
มานั่งเลยมาเพิ่ม
ลอยเอา
มาทางนี้
ลอยเอากระปูมาคุยตำบังหุ่งหน้าลอยเง้บาลาสิให้เจ้ากินดอกหักบาลาบ่กิน
นี่ข้าวข้าวบ่จอยข้าว
เบิ่งลองชิมเบิ่งกันก้อยปลาก่อน
ข้าวมาเถอะมาจอยบ่มีข้าวเห็นในบาทนี่
กินอยู่นี้
ยืนเบิ่งอยู่แล้วเบาจอย
โอ้ย
ดิบกับถูกบนเลยดิบเบิดเฮ้ย
เอาบ่จอยเข้ามา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องกัน มันยังบ่ชัดเจนนี่
เบิ่งให้เด้อ
มาได้ FC กินน้ำกัน กินข้าวห่วมพากินปลาร่วมต้อน
อืมอยู่หันแหละ
ไปล้างมือกันเด้อ
โอ้จะมาเขาอิ่มเออบ่จอยมามา
ชดหมอ
หมอหอยอยู่ก็หัวไปตามมาจักสันได้เนาะบ่าวจอยนั่งร้อยอยู่
ล้างถอยแต่จริงนะ
สงสัยหิวข่าวแห้งตาลายไปตามมาหอหมอ
โดย
ร้อยเอ้ยนั่งหันหลังใส่ก็ได้เด้อน้องร้อย
บ่ลองบ่ปิ้งเป็ด เป็ดบ้านเฮาได้เป็นเป็ดอะไร
มาเด้อ FC เด้อสบายดีเด้อที่ทุกคนกดน้ำยังกด
อืมเอา
โอ้ย
บ่าวจอยนี่ตลกอย่างนี้เนาะ
โดยโอ้เราตลกเลย
ไอ้บุญกึ่งกันวางยาไว้อีก เทน้ำไว้ให้นั่ง <laughs> บุญเพ็งนั่งดีๆเด้ออีนาง
นั่งในดิ
เจ้าอย่าให้หนูโผล่มาเด้อเฮ้ย
จะมีรับสด
ลาบสดเนี่ยใช้ลาบหวานได้สดเว้ย
อืมแต่มันหยาบคักอะไรดึงไปเลยกับอะไรเนี่ยเอาตูดอันเดียว
ดูดมัน
เดี๋ยวพี่น้อง
เพราะว่าไปสั่ง
ไก่เริ่มเป็น
ตูด
เนาะ
เออยับก็มาอีก มาสิถึงอันนี้บ่
รับเข้ามารับเข้ามา
อืม
อืม
ว่าต้นบอกว่าสิกินปบกินแหลนแท้
บ่
ข้าวคนก็เป็นแบบนี้เนาะ
ยับก็มาเนี่ยบ่ถึงหั่น
เป็นอะไร
เอ้าข้าวซื้อบ่นี่
ต้อง
บ่
พี่น้องเอ้ยนั่งร้อยของนี่น่ะกินหยังบ่ได้ทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวสิเพิ่นสิว่า
อืม
มากินข้าวเขากัน
ตายอย่าอย่ามาโทษ F อย่ามาโทษบาลาวเด้อ FC ก็ดีเนาะ
เดี๋ยวว่าคือบ่ซื้อตัวได้กินได้เขามา
ขอโทษขออภัยนำหลายๆกบ
ของ
ได้แต่กบแล้วยังเป็นโตอยู่จักเจ็ดเนี่ยใด
ของที่เขาเจ้าเฮ็ดเองนะที่ว่าเฮาซื้อนะนางร้อยบ่กล้ากินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย่านเขาใส่แนวที่เพิ่นกินบ่ได้เพิ่นบ่กล้ากินเพิ่นต้องเฮ็ดเอง แม่นบ่นางร้อย
แม่นบ่โดย
มักพริกกระเทียมเขาใส่แล้ว
ไปได้ตามมาหุง
บ่บ่เบิกคอยเบิ่งเลยนะคอยเบิ่งค่ะ
บ่เบิก บ่เบิกบ่
อืม
กินน้ำกันเด้อจ่อยลาบบ้านในสดมาตัดปีกเป็ดก่อนเลย
กินยังไงหมอนี่นี่ปิ้งเป็ดกินแล้ว
คลำแทนแม่กับจักน้องบุญเพลง
อืมอืมแต่ให้บอก
แซ่บเด้อสร้างเอ้ยแซ่บแซ่บ
เราเบิ่งลองชิมมือสั่งกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
รับสดพี่น้องเลย
เพิ่นบ่กล้ากิน
มาพี่น้องมาอืมแปลว่าลาซาบีมันนั่นนี่
คันนี้เอาพริกดิบคือสิผัก
สวัสดี
อืมขมอำลำอยู่
เบิ่งดูหน่อยนี่
ขอยก็บ่เคยกินจักเถื่อว่าแต่ว่ารับสดอยู่
รับสดให้
สดกับบ่ได้ใส่บีมั้ยบีมันจำต่างหากบ่ได้ใส่แบบนี้
เขาอยากเฮ็ดก็จะมาคม
อืมอยากให้ลูกจับหน่อย
สีมือเราเนี่ยแบบบ้านเราเฮ็ดกินอยู่
ฮั่นน้องบุญมีอยากกินนะ
อืม
นี่หมักหมู
ใช้ได้อยู่แซ่บอยู่
ว่า น้ำหมักถั่วพูเขาอยู่
นี่ไอ้บุญเกิงเห็นแล้วว่าคอยกินข้าวนำเนี่ย
เห็นแล้ว
นี่ชื่อว่าคอยบ่กินข้าวแล้ว
ปิดกากบอลปิดปิดคือ
แล้วมังหุ่งมักเด่นก็บ่ใส่บ่
อยู่ชิโนว่าต่ำ
แกงกอก
เป็ดกึกเหรอวะเฮ้ย
ลึกๆ
อืม
ขึ้น
มันกินเป็ดกาบนี่สิได้สั่งกันเลยไอ้ไอ้ไอ้บุญเกิ่งเลย
จำ ไม่กินกันเถอะเดียว
อืม
ไม่ได้กินน้ำกันอีกพระเจ้าว่าวได้
แมน
ไม่บ่
แมน นี่บวงบ่จอย
เนี่ย
อืม
อ๋อ
อย่าอายได้บ่จอยมันเฮากินข้าวนำกันละอายบ่แม่นนะ
อืม
บ้า
อืม
ข่อยบ่ได้อายจักดี
คือมันนั่นคือบ่กินมัน
มื้อใด
เมื่อเบาจอยอันเบาลาวเอิ้นนั่นแหละ
โอ้บ่อยากเนาะมื้อใดอิ่มก็บ่ได้กิน
เอาให้เป็นตอนรถปากมันบอก
ตำมาหุงแบบบ้านๆเฮาโลดบัดนั้น
อืม
เลยพี่น้อง
คนก็ซ้ำนี่ดำนะ
ลาบสด
นี่ซ้ำนี่
แม่นบ่
ลอยเอ้ยตาหมักแตงมาหยำกินก็ได้เจ้าก็ดี
บ่
ไปกินข้าวแล้ว
กินกับหยัง
เงิน
กุ๊บนี่
อ๋อ
กบนางลายโตอยู่อะนางว่าสองโต
นับบ่ฮอดสิบบ่
อืมนับมาหอดสิบ
จะว่าตัวอยากให้บ่าวลาวซื้อมาอีบ่จักว่าเรือสองโตหึ
แต่มาหุงบ้านฮะแล้วนะ
กินบ่หลายอะไรดอกอิ่มแล้วอันนี้
พวกมันสัตว์ไปก่อนแล้วบ่
เนาะ
อย่าว่าเลยบ่าวลาวคือเฮาคือกันละอิ่มแล้วนี่
อืมอิ่มแล้ว
เฮาสัต เฮาสัตก่อนเลยเฮา
จัดตอนไหน
โอ้ยแต่ลงเห็ดอันน่ะเพื่อน
จัดก่อนช่างเลย
แม่อืมขอบอกขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแฮง
อย่าเลยเอาเลยอย่าว่าอย่าว่าเถอะ
โดย
อย่าเผายานะไอ้เกิงยังบริมดช้ำนี่
มันกินก่อนเหรอ
ของกินยังหลายอยู่เนาะ
อืมของกินยังหลายอยู่
ตั้มหงเจ้าก็บ่กินบ่
อืม
อืม
ขอเราขอบอกกินบักหุ
อืม
เป็นอะไรคือบ่กิน
เป็นเดือดจ้าง
แต่ว่าเลือดจ้างเลยน้องข่อยมักกินตำหุงบ่ซะ
กินตำบักหุ่งลายก็บ่ดีนะ
กินตำบักหุ่งหลายบ่ดี
ของหมัก
ผู้หญิงนะเขาบ่ให้กินตำบักหุ่งหลาย
กินไรระยะของหมัก
พอยากก็ยากเนาะมันเป็น
กินกันมืออิ่มครับ
เอากินข้าวซองเถื่อได้
แล้วลูกสาวจ้ะเนาะ
อืมนี่กับลูกสาว งับนะฮะนี่มันจะมาแล้วก็
งับอีกแล้วไอ้กัน
งับแล้วไปงับก่อนแล้ว โอ้ยจะไปฮอตใส่อันคือเบาลาวได้ลูกเรือน้ำนะน้ำมาท่านกินได้อบ่บ่จอย
อืม
คือบ่าวลาวคืออยู่ทางนี้
อันนั้นก็ใช้คมเหมือนปะ
ใส่เหมือนกัน
เดี๋ยวกันนั่นแหละไปขี่มันเนี่ย
บีไหม
เขาใส่ขี้เลย
คือมันก็ผม
มันมีบีแล้ว
มีแล้วนี่ขมอำลำอำลำล่ะอำลำอำลำ
อะยาแหละสงสารนางร้อยในหนังเบิ่งแต่เฮิงน่ะ
อืม
ยาแล้วขอบริยาได้ให้อีกเจ็บไป
ขอไปใช้กับไปนะ แม่นบ่แม่นบ่น้องลอย
ขากรีลาบสดนี่
ถ้าก็ดีจะคืออยากก่อนค่ะปกติจะเราหลักถ่าย
บ่มันอิ่ม
เอาละชิปมันก็พอแล้ว
เอาลูกสินอนแล้วซะบ่นั่งเลย โอเคเด้อพี่น้องเด้อสิได้จบคลิปไปซ้ำนี้แหละเนาะ
อันนี้ปลากระซังมันมั่นโทษ
ขอบคุณขอบคุณ FC เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อเนาะ
มันบ่ เขาเรียกมันให้แซ่บ
อยู่ดีแม่งแพงเหมือนบ้านกันที่เก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดี
มาบ่เจอกินผู้เดียวหืม
วู้ว่าจอยนี่
หืม
กินข้าวนั่นคู่มือคู่มือน้ำเฮานี่คือซื้อสิอ้วนกว่าเนาะจอย
อืม
ว่าจอย
อืมอืมอืม
โดนไปโดนเอาตัวได้กินนี่ป้าโดนเอาตัวนี้บ่
อืม
ไปน้ำพอคือกันบ่ไปเอารอบ่ลูก
เอาเหล้าอยู่ใช้กัน
เห็นเขาไอ้แดง
บายังได้มันแดดนะ
นางก้อนเขาไปเอาท้าเอาสร้างไงผมก็บัดเดียวนะสี่ห้าหลอกพอ
อย่า
พอบ่คูณน่ะ
พอ
ถ้าเบิ่งเล่าเทเนี่ยก่อนละว่าจังเมือ
ไปหาอิหยังผัวน่ะ
อ่าจะกินน้ำมะพร้าว
เอ้า
คอยคอยชื่อมาอยู่อยู่รถผม
ใส่น้ำค่ะ กระป๋องนะ
อืม
ทางกระป๋องนะไม่อยากผิดบอก
บ่จอยยังบ่มาให้อยู่
ลืมซื้อแต่ให้
บ่ซื้อเป็นหน่วยนะมันจะมันเปิดหน่วยละเก้าพันไปพันสามหาพัน
เออ อย่าเผาให้ได้นางลอยเอ้ยอย่าเผาให้ได้น้องหลา
มันปาดแห้งนี่ประสาทเราขึ้น
หึ
ว่าเฮาปาดแห้งนี่ประสาทขึ้นเฮาว่าสิไทเทะหน่อยหนึงขนาดเตะซี่หยอกๆเราว่าเฮาให้แนวนั้นเป็นคน
อืม
ทำว่าเออคือเบาจอยนี่เว้าซี่ค่อยๆมันคล้ายๆ
เจอหมอนี่อยู่แท่งเสียนั่นน่ะ
ได้
ระวังก็จะไปหน่อยสิถกไปโทษงอนไม่หรอกเสียงดังไว้ประสาทขึ้น
ตั้งประชาเพิ่นเท่านั้น
ต้อง
ประชา
อิหยัง
ประชาเพิ่นเท่านั้นไปเอาไปไปเอาหลอกก่อนเด้อเบาเบาเล่า
โดยโดยไปไปถ่ายดู ครับผม
อ่าสาวลายกินแซ่บดีพี่น้องเอ้ย
เยอะยิ้วเขาพี่น้องเอ้ย
ลาสิชด <coughs> ปลาให้เบิ่งนะบัด
อืม
เป็นจังได
จำหุ่งที่ได้กินเขาบอกเขาบอกกินกันเขายังไม่ได้กินข้าวเช้า
อืม
ตื่นลงมามันเห็ดอยู่เห็ดกินแล้วก็ย่อมาให้
คอยกินแล้วก็ออกมาเลยข้าวเช้า แต่มาเราอัดเสียงมานะคอยขาตื่นนอน
ตื่นช่วยบ่ได้บ่ทัน เวียกหลาย
โอ้พี่น้องเอ้ยทางน้องลอยอยู่เฮือนจะวีบับบับแต่น้ำมะพร้าวอันหนึ่งพี่น้องเลยมาให้เพิ่นเพราะว่าอยากกินน้ำมะพร้าวซื้อน้ำมะพร้าวมาให้พี่น้องเอ้ยโอ้ทางเฮือนน้องลอยหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็พี่น้องกันเนาะก็ดีใจนำครอบครัวน้องลอยนี่แหละเฮือนเพิ่นที่ตั้งใหม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ในอยเด้อพี่น้อง FC เนาะก็ดีใจนำน้องลอยเพิ่นพี่น้องเนาะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอีกน้อยหนึงพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ยังบ่แล้วดอกยังขาดหลายอย่างเนาะถ้าว่า FC ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติม ก็ช่วยมาได้พ่อแม่พี่น้องก็ยังขาดอยู่ดอกก็บ่ได้แล้ว เพราะว่างบประมาณเฮาก็บ่ได้เพียงพอประมาณว่า สิครบทุกอย่างอะนะพี่น้องก็เอาเป็นบางอย่างชำที่เฮ็ดได้พี่น้องเนาะก็ต้องรอผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า ผู้ใจบุญอยากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องลอยอีก เพิ่มเติมพี่น้องน้องเพิ่นก็เป็นคนแบบว่า ที่ว่าเปอเปอปะปานั่นแหละคนแบบบ่ค่อยอันนั้นปานใดพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่จอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเลยเนาะไว้ตรงนี้ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจอยแน่ แล้วก็ทางน้องลอยพี่น้องเนาะเนี่ยก็ตั้งให้พ่อแม่พี่น้องเบิงสภาพเพื่อน น้องลอยก่อนพี่น้องนี่แหละพี่น้องพี่น้องทางเฮือนน้องลอย จะได้ก็เป็นกำลังใจให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นเสียแรงใจว่าจาก FC ท่านใดถ้าไว้ใจบ่จอยก็ช่วยมาได้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าจะเป็นทั้งนี่แหละซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านน้องลอยนี่แหละการยังบ่สำเร็จพี่น้องเนาะก็เห็นแล้วก็ได้รูปร่างประมาณนี้พี่น้องเนาะโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ คลิปบ่าวจอยแน่พี่น้องเนาะบ่าวจอยก็มาหาน้องเพิ่นคู่มือคู่มือนั่นแหละพี่น้องเนาะโอเคสวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาดูมาชม.